มาครับ วันนี้มารีวิวมาม่ายี่ห้อนี้ สามารถซื้อได้ตามเลขเจ็ด ไป ลองชิมดู อ่ะมีคนตัดหน้า <laughs> มา ลองดู มีทุกคนบอกเผ็ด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 อยากจะรู้ด้วยมันเป็นยังไง นี่ไป ลุย อืม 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 จะอธิบายให้ฟัง เผ็ด เผ็ดจริง แต่จะอธิบายให้ฟังว่า ใครเคยกินส้มตำแบบเผ็ดๆไหม หรือกินลาบแบบเผ็ดๆไหม มันไม่ใช่รสชาติแบบนั้นนะครับ มันเป็นความเผ็ดอีกแบบรูปแบบหนึ่ง เหมือน มันเผ็ดแสบ แสบร้อนอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกบ้านเราอ่ะ นี่มันเป็นพริกเกาหลีครับ คล้ายๆหม่าล่า แต่เผ็ดกว่า เผ็ดจริง ไป อืม อืม แสบดากตรงนี้ เผ็ดจริง ไปลองดูนะ เลขเจ็ด ไป